สวัสดีครับจากเพจร้านฮิมทางคาเฟ่ครับในคลิปนี้ผมจะขอมาคุยเกี่ยวกับอุปกรณ์ตัวหนึ่งครับนั่นก็คือเครื่องตีฟองนมครับซึ่งผมก็จะแบ่งเป็น 2 รูปแบบละครับรูปแบบแรกก็จะเป็นในส่วนของกาแฟร้อนครับซึ่งก็จะใช้ท่อ steam ร้อนที่ติดมากับเครื่องชงกาแฟนะครับในการที่จะมาตีฟองนม แล้วก็นำมาผสมกับน้ำกาแฟเอสเปรสโซ่ให้เป็นเมนูร้อน ลักษณะแบบนี้ครับรูปแบบที่ 2 ก็จะเป็นกาแฟเย็นครับซึ่งเราก็จะใช้เครื่องตีฟองนมอีกแบบหนึ่งที่จะไปทำการตีน้ำนมเนี่ยให้เป็นฟองแล้วก็นำมาปะหน้าเวลาที่เราจะเสิร์ฟลูกค้า ซึ่งผมก็เลือกใช้ของยี่ห้อ JRL ครับซึ่งก็เป็นเซตที่ติดมากับเครื่องทำกาแฟของผมก่อนหน้านี้ ซึ่งก็ใช้งานผ่านมา 5 ปีแล้วก็ยังใช้งานได้ดีอยู่เลยทีเดียวนะก่อนใช้งานเดี๋ยวลองมา test เครื่องกันก่อนนะครับ ก็จะใช้เครื่องในการที่จะมาปั่นนมให้มีฟองขึ้นมาลักษณะแบบนี้ แล้วก็นำมาเทปะหน้ากับกาแฟเย็นลักษณะแบบนี้นะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการใช้เครื่องตีฟองนมแบบง่ายๆสำหรับเมนูกาแฟเย็น ซึ่งก็ทำออกมาแล้วก็ดูน่าทานเลยทีเดียวนะครับ